สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมากับหลายๆท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนปีพ.ศ.ไหนนะคะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 6 เกิดวันที่ 6 กันยายน 2509 ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนค่ะให้คนอื่นไปลงแทนได้ไหมมีเอกสารอะไรบ้างค่ะนั่นคือคำถามค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะคะค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมา เกิดวันที่ 6 กันยายน 2509 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ 59 ปีในปีงบประมาณ 2569 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 นะจ๊ะ ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 ท่านอายุ 60 ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้นนะคะยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนั่นคือระเบียบที่ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์กันในเบื้องต้นมาเข้าสู่คำถามก็คือท่านที่เกิดวันที่ 6 กันยายน 2509 ค่ะสามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนกันยายน 2569 เพราะอะไรเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 6 กันยายน 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาไปลงทะเบียนที่ไหน ไปที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนค่ะทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม ค่ะ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ บางธนาคารถ้าเราไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์ แต่จะเสียเวลานะคะ ท่านต้องนำเลขที่บัญชีใหม่ไปแก้ไขปรับปรุงในระบบกับหน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ แล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพร้อมกันในเดือนถัดไปนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ไม่สะดวกไปด้วยตนเอง ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือจะซื้อที่ร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะคะ เป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปค่ะ ท่านไม่สะดวกไปด้วยตนเอง ท่านใช้หนังสือมอบอำนาจ จะมอบอำนาจให้ใครก็ได้ ญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ณ ภูมิลำเนาของท่าน ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านได้นะจ๊ะ ท่านก็ลงนามตรงผู้มอบอำนาจ ส่วนผู้รับมอบอำนาจค่ะ ก็เป็นญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ จะลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจค่ะ รวบรวมส่งไปรษณีย์ไปพร้อมเอกสารหลักฐานของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวค่ะ ลงชื่อท่านให้เรียบร้อยนะคะ ให้เรียบร้อยกันในรายละเอียดในหนังสือมอบอำนาจค่ะ ก็มีอำนาจค่ะ ผู้มอบอำนาจ มอบอำนาจให้กับผู้รับมอบอำนาจ ให้มีอำนาจจัดการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แทนข้าพเจ้าจนเสร็จการค่ะ ก็เขียนกระชับกระชับไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย ลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่นานนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนนะคะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ